พลตรีธรรมนูญไม้สนโฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือว่ากอรมน ออกมาแถลงภายหลังจากการประชุมคณะกรรมการอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะที่มีนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเป็นประธานในการประชุมค่ะที่ประชุมพิจารณาเรื่องสำคัญสี่ประเด็นหลักๆคือมุ่งเน้นขับเคลื่อนการแก้ปัญหาในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้ให้เกิดความต่อเนื่องและยั่งยืนนะคะเรื่องแรกที่พิจารณาอนุมัติก็คือเอ่อในการประชุมคือการอนุมัติแผนปฏิบัติการเสริมสร้างสันติสุขชายแดนใต้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปดถึงเจ็ดสิบ ค่ะซึ่งเป็นแผนบูรณาการร่วมของทุกภาคส่วนทางด้านความมั่นคงการพัฒนาและการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เรื่องที่สองคือเป็นการอนุมัติแผนปฏิบัติการความมั่นคงรองรับพื้นที่ที่ใช้พระราชบัญญัติรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรซึ่งครอบคลุม ยี่สิบ อำเภอในสามจังหวัดชายแดนใต้และอีกสี่อำเภอในจังหวัดสงขลาค่ะเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่มีแนวโน้มที่ดีขึ้น เรื่องที่สามคือเป็นเรื่องของการปรับโครงสร้างกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าจากเดิมหกส่วนงานเหลือเพียงแค่สี่ส่วนงานเท่านั้นคือมีส่วนของอำนวยการส่วนปฏิบัติการด้านการข่าวส่วนปฏิบัติการพลเรือนตำรวจทหารและส่วนเสริมสร้างความเข้าใจและการพัฒนาเพื่อให้การทำงานนั้นเป็นเอกภาพและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะส่วนเรื่องที่สี่เรื่องสุดท้ายเป็นการพิจารณาอัตรากำลังและงบประมาณประจำปีหกเก้าโดยมีหน่วยงานในพื้นที่รวมหนึ่งร้อยหกหน่วยและกำลังพลกว่า สี่หมื่นเก้าพัน นายด้วยกันพลตรีธรรมนูญยังกล่าวเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าที่ประชุมเนี่ยมีข้อสั่งการสำคัญสามประการด้วยกันหนึ่งคือการเฝ้าระวังและประเมินภัยคุกคามในทุกรูปแบบค่ะโดยเฉพาะภัยใหม่อย่างยาเสพติดการก่อการร้ายและกลุ่มของสแกมเมอร์ ข้อสั่งการที่สองคือการสร้างภูมิคุ้มกันทางความคิดให้กับประชาชนให้เข้าใจข้อมูลที่ถูกต้องและให้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ข้อสั่งการที่สามคือการอำนวยการปฏิบัติงานให้เกิดเอกภาพลดความซ้ำซ้อนใช้ศักยภาพทุกหน่วยให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด พร้อมทั้งพิจารณาแนวทางบรรจุกำลังตำรวจจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมปฏิบัติงานในกอรมนนะคะเพื่อที่จะเสริมความพร้อมในทุกๆระดับ ทางด้านพลตรีณัฐพงษ์อัศวินวงศ์ผู้บัญชาการกองกำลังสุรศรีและนายอธิสรรอินตราผู้ว่ากาญจนบุรีค่ะก็ออกมาเปิดเผยถึงผลการปฏิบัติงานด้านความมั่นคงโดยได้สั่งการให้พันเอกพันศักดิ์เพรียวพานิชผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจลาดย่ากองกำลังสุรศรีนำกำลังร่วมกับตชด.และก็ฝ่ายปกครองเข้าตรวจสอบพื้นที่ตามที่ได้รับการแจ้งข่าวไว้นะคะจากนั้นพอเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบบริเวณชายป่าหมู่ที่ห้าบ้านหินแหลมตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิ เจ้าหน้าที่ก็สามารถจับกุมบุคคลต่างด้าวสัญชาติเมียนมาผิดกฎหมายได้หนึ่ง ร้อยหกสิบสอง คนค่ะเป็นชายหนึ่งร้อยสองคนและเป็นผู้หญิงอีกหกสิบคนทั้งหมดไม่มีเอกสารประจำตัวที่ทางราชการออกให้นะคะพอเจ้าหน้าที่มีการซักถามผ่านทางล่ามก็ทราบว่าแรงงานทั้งหมดเดินทางมาจากรัฐยะไข่ประเทศเมียนมาค่ะลักลอบเข้ามาตามช่องทางธรรมชาติบ้านบ่อญี่ปุ่นอำเภอสังขละบุรีปลายทางเขาจะเดินทางไปสมุทรสาครค่ะบางส่วนบอกว่าจะเดินทางผ่านประเทศไทยต่อไปยังมาเลเซียผู้ต้องหาสารภาพนะคะว่าต้องจ่ายค่าจ้างให้กับนายหน้าที่จัดหาแรงงานในอัตราที่สูง ถึง สามหมื่น หรือถึง หกหมื่นห้าพัน บาทต่อคน แต่เสียตังค์ไปแล้วนะแต่ไม่รอดพ้นสายตาเจ้าหน้าที่ไทยค่ะถูกจับกุมได้ซะก่อนเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวผู้กระทำผิดทั้งหมดพร้อมกับของกลางส่งสถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ